สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อซึ่งว่ามื้อนี้เราจะมาเล่าการคืบหน้าของน้ำมันว่าฮอดไสแล้วเนาะคือว่าตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดอ่าเวียงจันทน์แล้วเนาะพี่น้องรถก็จะเหยียบคอเราตาย ฮอดว่าเพิ่นมาเนาะ ซึ่งว่าน้ำมันน่ะบ่คือเก่าแล้วเนาะพี่น้องมันก็ขาดแคลนแต่ว่าเราก็ใช้ได้แต่บางปั๊ม ปั๊มละแสนสองแสนเนาะใช้พอกระเทินเนาะพี่น้อง และเราก็รู้แล้วว่าเป็นหยังสาเหตุหยังว่าน้ำมันคือขาดเนาะเรารู้แล้วเพราะว่าเราไปถามอ่า เจ้าของปั๊มหรือว่าไปถามคนในปั๊มว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบใดซึ่งว่า เพิ่นก็เล่าสู่เราฟังเนาะว่าหนึ่งนี่ก็คือการไกล่เกลี่ยกันยังบ่บ่โอเคยังบ่ได้ตกลงกัน แล้วก็ก็คือการปรับราคานะพี่น้องแล้วมันก็จะต้องได้เสียค่าภาษอกภาษีสามค่อนข้างแพงแน่เนาะ แล้วก็ เสียอ่าภาษีค่ะ คนกำลังมาขึ้นเครื่องเนาะเพราะว่าเราอยู่ในคิวอ่าสายใต้เลยรถก็ค่อนข้างหลายนี่พี่น้องเบิ่งแม่นรถหลายหลายเลย อ่ารถหลายเนาะ แต่ก็เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นไปมาแนวใดเนาะก็คือการไกล่เกลี่ยแล้วก็เรื่องราคาเนาะยังบ่ได้ตกแต่งกันและค่ะอันนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องผู้ใหญ่แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอ่าคนขายน้ำมันเนาะซึ่งว่าตอนนี้นะเรา ทำหน้าที่กำลังสิไปตลาดเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งว่ามันสิมีอิหยังขาดแคลนบ่อยู่ตลาดเนาะไป เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเด้อ เดี๋ยวสิไปชวนหมู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็จะไปตลาดนำเฮามาเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศของคิวสายใต้ตอนแลงเนาะคนก็ค่อนข้างหลายแน่นี่แหละ รถก็หลายเลยพี่น้อง นี่ ต่อไปอาจจะบ่มีน้ำมันใส่แล้วอาจจะบ่ได้ใช้รถใช้ถนนและอาจจะได้ขี่งัวขี่ควายเอาแหละ น้ำมันมันหาซื้อยาก มาเลย อยู่ในคิวเนาะ เดี๋ยวจะไปชวนหมอก่อนหมออยู่ไสก็ยังบ่รู้ ผู้สาว คนก็ยังหลายเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ก็นางอยู่ในสบาย บ่ได้แล้ว เข้าไปในประกาศ
ก็หายอีกได้ เอาคนลายเลย เที่ยวตอนนี้เฮา เป็นฟังหน่อยถึงใหญ่ๆเด้อครับ เดี๋ยวเราสิไปเปิดอาหารที่มาแต่ไทย ภูเก็ต คนหลายอีหลี คนเลยมากเลยจ้า สาวปักเซสวยมาก มาเบิ่งเบิ่งนี่ว่าเพิ่นขายหยัง เข้ามาสิซื้อหยังแหละ มาซื้อหยังแหละ เขาบ่ได้เลย พิซซ่าไหนอ่ะ พิซซ่าไหน บ่ฮู้สิเข้าทางใดเลยนี่นะ เครื่องที่นำเข้าแต่ไทย นำมาขาย เล่ได้ข่าวแล้ว มาเบิ่งกัน พ่อบ่ วุ้นมะพร้าว
อันนั้นเด้บ่เอาบ่ยังปลาแซลมอน ตัวย่ำบ่ตัวย่ำ สั่งลายขนาด อันนั้นไก่ไก่ตัวใดไก่
เฉาก๊วย
โดยตัวนี้มันไก่ ใส่ใส่โตโตบ่เผ็ดตัวใด
โต๊ะนี่ไม่รู้อ่ะตัวนี้ไม่ต้องเพชร ตัวนี้มันถูกตัวนั้น
จะเอาตัวใดอีกว่า
อ่ะเดี๋ยวที่ไหนเหลือ
นะ
อ่ะเดี๋ยวที่ไหนเหลือ
กินกินเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้ว
ก็นี่ใหม่เลย โตหรอวะ อ่า ร้อยเก้าเก้า ใช่ไหมเขามา อันนี้เท่าไหร่นี่ค่ะ นี่แฮมเนี่ยบ่ กุ้งหันสามร้อยห้าสิบแต่แซลมอนเป็นสี่ร้อย
ชีสแฮม จะสิเอาเลยมันตัวนั้น
สามร้อยเก้าสิบแปด พอดีสองแสน หกสิบพัน แก้วไข่ แก้วสองสิบพัน
เอานี่
ขนมตู
ตัวนี้เท่าไหร่
เกาลัดเท่าไหร่นี่ เกาลัดเท่าไหร่นี่สองร้อยห้าสองร้อยห้าสิบ วิ่งแซ่บก็ได้
เอาเอานะ
วิ่งแซ่บบ่แล้วลูกสามแสน อ่า ต้องกันนะคะต้องสี่เหลี่ยมตัวใหญ่กว่าบ่สองร้อยสิบเก้า เอาพอในเรื่องหนาเด้อทอง ได้นั่นแหละบ่เลย ตัวไหนตัวสามเหลี่ยมไม่ได้
พอมาบอล
คนที่หกสิบแปด เด็กคนห้าบ่ เอาทองเด้อไอ้เด้อกระพวง ไงไงไง ไม่หาสองแม่
ของข่อยพอดีเท่าไหร่ มักนะกับปลาเกาลัด โดย
ไอ้นั่นไหนไอ้กี่บ่
เงินบาท
พี่น้องตอนนี้ปามุ้ยนะ พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอ่าสินค้าที่เพิ่นยังอนุญาตให้เข้ามาฝั่งลาวซึ่งว่าเป็นผลไม้หรือว่าเครื่อง บริโภคหรือว่าอันใดอื่นๆแต่ว่าน้ำมันนี่ยังยากอยู่เนาะเฮาก็อันนี้ก็ เอาใจสู้ช่วยกันแหละค่ะเฮาก็สำหรับเฮาหรือว่าสำหรับคนลาวทุกๆคนก็บ่อยากให้มีแบบนี้เพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อนเพราะว่าการการไปการมาก็ต้องได้เดินทางหั้นนะเดี๋ยวปามุ้ยสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านนอกของคิวรถเมล์ตอนแลงว่าเป็นจั่งใดเนาะและก็ ฝากให้พี่น้องอะช่วยเป็นกำลังใจให้เฮาว่า ให้ ป่าคนลาวหรือว่าประเทศลาวให้ผ่านพ้นกับวิกฤตครั้งนี้ซึ่งว่าวิกฤตการขาดน้ำมันเนาะ อยากให้ทางผู้ใหญ่ไกล่เกลี่ยกันแบบถูกต้องปรองดองกันแล้วก็มีความสามัคคีกันเพราะว่า เฮาค่ะอยากให้มีความสามัคคีกันแน่นแฟ้นเพราะว่าลาวไทยก็ส่ำว่าอ้ายส่ำน้องกันเนาะเปรียบดังแก้วตาดวงใจทั้งสองเลยเพราะว่าเฮาก็ฮักเนาะ เฮาก็บ่อยากเว้าหลายนะเว้าหลายก็ ถ้าว่าเฮาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อแต่เรื่องน้ำมันนะเฮาไปถามมาเฮาก็รู้ได้ส่ำนั้นเพราะว่า เพิ่นว่าว่ายังตกตกลงราคากันบ่ได้เพราะว่าราคาน้ำมันมันค่อนข้างสูงเฮาก็รู้มาแต่ส่ำนี้เนาะเพิ่นยังไกล่เกลี่ยราคาน้ำมกน้ำมันกันอยู่แล้วก็มันได้เสียค่าภาษีแพงอิงตามเฮาก็บ่รู้ว่ามันอิงตามแบบใดก็แล้วแต่เพิ่นลมกันเนาะแต่ว่าเฮาก็มีแต่ช่วยเป็นกำลังใจห่างๆให้เพิ่น ลมผ่านแล้วก็ ลมได้ ให้ทั้งสองกำสองฝ่ายให้มีจิตใจที่เมตตาและก็อ่อนโยนต่อกันเนาะไปบัดนี้มาเบิ่งซึ่งว่าเฮาค่ะอยู่เวียงจันทน์อากาศนะค่อนข้างหนาวแฮงพี่น้องนอนคนเดียวเด้อ นี่เอ้ยหนาว เฮาฮักกันแล้วเวียงเฮาก็เลยอั่น ถ่ายคลิปค่ำในมื้อนี้ นี่เด้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางหลังนี่บรรยากาศทางหลังคิวเด้อตอนแลง เฮาหาซักเครื่องพี่น้องได้เครื่องเฮา นี่แหละ ที่บรรยากาศอยู่ในคิว ตอนนี้ก็หากะเจ็ดโมงเนาะรถกำลังสิออก คนก็บ่หลายปานใดแต่รถหลายกว่า สำหรับคลิปนี้ปามุ้ยก็ฝากให้พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ปามุ้ยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ และเบิ่งคลิปปามุ้ยอย่าข้ามโฆษณาเด้อเพื่อการสร้างรายได้เนาะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเอาใจช่วยคนลาวคนไทย ให้ผ่านพ้นแล้วก็ให้คนลาวค่ะผ่านพ้นกับการวิกฤตน้ำมันครั้งนี้ให้ได้เพราะว่า น้ำมันบ่มีก็ก็ยุ่งยากหลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับฝันดีเด้อ